มานี่โทนี่โทนี่มานี่ Komm her มาเร็ว สวัสดีค่ะ ทักทายกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะบีก็จะตัดขนให้น้องโทนี่นะคะ แล้วก็จะอาบน้ำด้วยนะ แฟนบีบ่นว่าน้องเหม็นแล้ว <laughs> ไม่ได้อาบน้ำให้นางนะคะ วันนี้ก็เลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดขนให้เขาสั้นลงนะคะ แล้วก็จะได้อาบน้ำไปด้วยนะคะ มาเร็ว สวัสดีครับ ผมจะตัดขนครับ ผมจะเสริมหล่อครับ ใครเขาว่าเธอเหม็น ใครเขาว่าเธอเหม็น เพราะว่าผมเหม็นครับ ไปไปตัดขนกัน เดี๋ยวคุณผู้ชายกำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> ตอนเช้านะคะ พากันตัดขนให้น้องหมานะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะออกมาดูนะคะ เอ่อ จดหมายนะ ว่ามันจะมีจดหมายไหมนะคะ อันนี้เป็นที่ใส่จดหมาย โอเค ไม่มี <laughs> น้องอยากเล่นบอล อากาศดีนะคะ วันนี้มีแดดบีก็เลยแบบเออปล่อยให้น้องเขามาเล่นข้างนอกจากเพื่อนๆ แล้วก็จะมาถ่ายบรรยากาศนะคะ ให้เพื่อนๆดูด้วย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะ แฟนของบีออกไปทำธุระนะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งนะคะ เดือนมีนาจ้านี่จ้ะบรรยากาศแบบนี้เลยโอ้อากาศก็หนาวนะเพื่อนๆ <laughs> น้องหมาอยากเล่นบอลนะคะ เป็นไงเพื่อนๆหล่อไหมคะนี่ <laughs> วันนี้นะคะเราตัดขนให้น้องหมานะ ถ้าไปตามร้านนะคะ ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ยูโรนะ เราก็ตัดเองให้น้องนะคะ ประหยัดไปได้นะ ดู สวัสดีครับ ผมชื่อโทนี่ครับ ซิส บราฟ โทนี่ดูบิสบราฟ <laughs> ปิ้ว <laughs> โอเค ก็จะมีดอกไม้นะคะ ที่ว่าเขาปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ก็แทงหน่อออกมานะคะอ๋ออ๋ออ๋ออย่านอน <laughs> ถ้าเลอะนะ โดนนะ เมื่อเช้าเพิ่งอาบน้ำเอง อย่าให้เลอะนะลูก อันนี้นะคะก็คือแผนนะคะการทิ้งขยะนะคะของแต่ละเดือนนะจ๊ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแมทนะคะเพื่อนๆเอ่อวันที่จะทิ้งขยะเอ่อพวกกระดาษนะคะก็จะเป็น วันที่สามนะคะ อันนี้ Restmüll เอ็ม อาร์ นี่คือ Restmüll นี่คือขยะรวมค่ะ วันที่สามนะคะเขาจะมาเก็บเราก็จะต้องไปเข็นถังนะคะอีกสองวันเนาะ ส่วนวันที่หกนะคะจะเป็นพวกขยะ บี โอ แล้วก็จะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ใส่ถุงสีเหลืองๆนะคะ ส่วนวันที่สิบเอ็ดก็จะเป็นกระดาษค่ะ ทิ้งขยะ บี โอ ก็จะมีสองวันนะคะ วันที่หกวันที่ยี่สิบ อันนี้เป็นการเอ่อแผนของการทิ้งขยะนะคะ ปีสองพันยี่สิบห้านะคะ เอ่อเมืองที่เราอยู่คือสเตอร์ซิงจ้า ดูนั่งน่ารักมากเลย Willst du draußen oder drinnen นะโอเค อยากอยู่ข้างนอกนะคะ อากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่หนาวมาก นางก็เลยจะนั่งอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็วิ่งเล่น เดี๋ยวบีจะปล่อยไว้นะเพื่อนๆ <laughs> ดู <laughs> ถามนะคะว่าจะเข้าข้างในหรือจะออกข้างนอก เข้าไหม จะเข้าไหม ฮัลโหล Willst du draußen oder drinnen? โอเค ดูนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเจอกัน <laughs> เพื่อนๆคะวันนี้นะคะบีก็จะเข้าครัวนะคะ เอ่อบีนะคะมีสาหร่ายอันเนี้ยบีซื้อมานานแล้วนะคะ หลายปีเป็นสาหร่ายต้มจืดเนาะบีก็ซื้อมาจากนะคะเอ่อแมคโครแถวบ้านแต่ว่ามันหลายปีมากๆแล้วนะคะ ก็ซื้อมาหลายถุงนะคะ แล้วก็กินเอ่อทำต้มจืดเนาะมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ พอดีว่าวันก่อนนะคะเข้าไปดูมาเขาบอกว่าทำเป็นแบบสาหร่ายโรยข้าวนะคะ เพื่อนๆบีก็เลยเออมาค้นดูแล้วมันมาเจอนะคะ ว่ามันมีเขาจะใช้สาหร่ายแบบนี้นะคะ สาหร่ายแบบนี้นะเอ่อที่บีเข้าไปดูนะคะเขาก็จะเอาไปอบก่อนก็ได้นะคะ ในหม้อลมร้อนเนาะหรือว่าอีกสูตรหนึ่งก็คือจะคั่วนะคะ ให้มันแห้งๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวบีก็จะทำสูตรแบบคั่วนะคะ เพราะว่าถ้าใส่หม้ออบลมร้อนเรากลัวแบบมันจะไหม้นะคะ คั่วก็จะคั่วแบบ ไฟอ่อนๆ ไปจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำกันนะ บีนะคะก็จะทำหมดห่อนี้เลยนะเพื่อนๆ เขาบอกว่านะคะให้ฉีกจ้ะ ให้ฉีกเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ ฉีกออกแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆฉีกไปนะจ๊ะเพื่อนๆ
ใจตรงกันกับบอล ปล่อยให้บอลไปหาท่าพิบูล แต่ตัวเขาขึ้น
เพื่อนๆคะนี่นะ บีไม่ได้ฉีกเอานะคะ บีก็เลยแบบว่าตัดเอาเลยนะคะ มันง่ายดีค่ะ ถ้าฉีกอะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ เนี่ยบีก็จะตัดอย่างนี้ค่ะ ตัดเป็นแบบเล็กๆๆๆๆๆนะคะ ทีแรกก็ยืนฉีกอยู่แต่ว่ามันไม่ทันใจค่ะ บีก็เลยตัดเอาแบบนี้นะคะ บีว่ามันง่ายดีค่ะ ก็ค่อยๆตัดไปนะเพื่อนๆนี่หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคั่วไฟอ่อนนะเพื่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ <laughs> จะได้กินของอร่อย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะในการทำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สาหร่ายตอนที่เรายังไม่ ยัง ยังไม่ได้คั่วนะเพื่อนๆ มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาสุกเนาะ เขาก็จะกรอบนะคะ โทนี่ wo bist du ปัว Komm da her sis โอ้ย โอ้ย ว้าว เสียบราบ <laughs> นี่ ผมมาแล้วครับ ผมอยู่นี่ครับ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว แฟนออกไปทำธุระนะคะ รถลูกชายเสียจ้ะ แล้วก็เลยต้องไปรับลูกชายนะคะ ต้องไปรับไปส่งลูกชายเนาะ แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ด้วย ก็นั่งคุยกันอยู่ว่าแฟนออกไปทำธุระ บีก็จะออกไปซื้อของ แล้วบีไม่อยากออกค่ะ ขี้เกียจออกเนาะ อากาศมันเย็นด้วย มันเลยทำให้ขี้เกียจนะคะ แล้วก็ตอนเย็นแล้ว บีก็เลยโทรบอกให้แฟนซื้อของมา เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ วันอาทิตย์เขาจะหยุดจ้ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้เราไม่ไปซื้อของใช่ไหม คือพรุ่งนี้เขาก็ปิดเราก็จะไม่มีอะไรกินนะคะ แต่ว่าอาหารของเรายังมีอยู่ค่ะ จะใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้กรอบให้แห้งนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆเนี่ยบีก็คั่วมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ว่าสาหร่ายนะคะ มันกรอบแล้วเนาะ ก็จะปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีงานะคะ ใส่งาลงไป บีชอบกินเยอะนะ บีก็ใส่เยอะนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนจ้ะเพื่อนๆ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เชฟกระทะห้าง บีก็พอแล้วนะคะ ทีนี้ เพราะว่ามันกรอบแล้วนะคะ กรอบแล้วก็เค็มหวานแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ มันจะใช้ได้ดีกว่าน้ำตาลทรายนะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำตาลทรายมันก็จะละลายช้านะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลไอซิ่งมันก็จะละลายเร็วจ้า ทีนี้เดี๋ยวบีจะเอาไปใส่ในกล่องก่อน เอาละนะเพื่อนๆ เราจะเอามาใส่ ในโหลแก้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสาหร่ายนะคะที่เราทำนะคะ เอาไว้โรยข้าวนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ดูดีอยู่นะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ มันจะออกเค็มๆ มันๆ หวานๆ นิดนึง อร่อยดีค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะ นี่นะ คือสาหร่ายนะคะ ที่บีนะคะ ได้ทำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาชิมนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า รสชาติมันเป็นยังไง อันนี้คือข้าวใหม่ๆเลยนะคะเนี่ย ข้าวสวยนะ หุงใหม่ๆเลย นี่จ้ะ นี่ มาชิมกันนะคะ อืม อร่อยเพื่อนๆ เค็มๆมันๆนะ รสชาติดีมากเลยอ่ะ อืม ผ่านค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ผ่านเพื่อนๆ ไปทำดูนะคะ อร่อยจริง แฟนบีนะคะก็กลับมาพอดีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะทำกับข้าวนะคะ ให้แฟนทานก่อนเนาะ ไปทำงานทั้งวันนะคะ กินอาหารเช้ากับอาหารเช้าอย่างเดียวจ้ะ แล้วก็หิวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวให้แฟนทานนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวบีก็จะทอดหมูนะคะ แล้วก็
Ein gescheiter halt.
จะโรย กับ สาหร่ายที่บีทำนะคะ จะให้แฟนชิมด้วยค่ะ เพื่อนๆ
Ja, passt. Na, hoffentlich hat das jetzt auf lange Zeit.
เราจะทอดหมู
Ja, ja, sicher ist immer was.
หมูทอดพริกไทยเกลือนะ
Okay.
คะ
Na gut, dann schönen Abend. Ehre. Ja, passt, servus. Hm. Hast du auch schon dasselbe gegessen, gell?
Ja, ja.
Ja, ja.
Sehr gut.
Ja, das so gerochen.
Mhm.
Ja, die großen
Ja.
gibt es nur mit Salz, gell?
Ja.
Ich habe aber eine kleine Packung mit, also das Zucker drin. Also kleine Packung.
Aha.
Da hat ein halber Kilo ohne Salz aufgekauft.
โอเค Danke schön ขอบคุณค่ะ ฝากให้แฟน ซื้อถั่วมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บีว่าบีจะทำเอ่อสาคูไส้หมูค่ะ นางก็เลยซื้อมาทั้งเอ่อผสมเกลือกับไม่ผสมเกลือนะคะ ทำง่ายๆค่ะกับข้าวของบีอ่ะ ทอด คั่วให้ขึ้นสีนะคะ แล้วก็จะโรยเกลือ
Okay.
โอเค So.
Ja.
So.
Dann schmeckt das ganz anders.
อ่าฮะ ฝรั่งบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจีนแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> กินข้าวกับตะเกียบนะคะ วิชแม็ก
Gut, gut.
อ่าฮะ ไปทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ กลับมาพอดีว่าบีอะทำเอ่อสาหร่ายเนาะ แล้วก็เลยย่างหมูให้แฟนนะคะ Willst du probieren? Das ist äh, Kai, aber ich mag wie äh, Japan. Mit Reis, äh, schmeckt gutนะ Wirklich, habe ich gemacht. Nur ein bisschen.
Was ist das?
ไก่
Was, was? Hm. Meinst du Seetang oder was?
Hä?
Aus dem Meer?
Ja.
Algen.
Genau. Ähm, gegen Krebs.
Hm.
Schmeckt du was oder nein?
Ja.
Kannst du ein bisschen bitte? Aha.
Ja.
นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่บีบอกว่าให้แฟนซื้อถั่วมาให้นะ แฟนซื้อมาแบบทั้งใส่เกลือกับไม่ใส่เกลือนะคะ บีจะเอามาทำสาคูไส้หมูจ้า แฟนบีก็ซื้อสีมาด้วยนะคะ เพราะว่าที่บีบอกเพื่อนๆเนาะว่าตรงนี้นะคะมันมืดเนาะเวลาบีถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวเพื่อนๆจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ แกก็เลยจะเปลี่ยนสีให้บีนะคะ แต่ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแกจะว่างตอนไหนนะคะ ที่จะทาสีใหม่ให้